สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะพบกับคุณครูอารมณ์นกน้อยอีกครั้งนะคะ ซึ่งในวันนี้ เราจะเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ หลังจากที่เรียนจบไปแล้ว นักเรียนทุกคนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้ถูกต้องนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงให้นักเรียนฟัง แล้วนักเรียนก็ต้องคิดหาคำตอบนะคะให้คุณครูด้วยนะคะ มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทครูไปตลาดไปขายมะละกอมา ขายได้หกสิบบาทแล้วนะ ขายได้หกสิบบาทแล้วนะรวมเป็นเงินตรามีค่ากี่บาทรวมเป็นเงินตรามีค่ากี่บาท เอาละค่ะนักเรียนคุณครูมีเงินเท่าไหร่คะเมื่อกี้หนึ่งร้อยบาท คุณครูไปขายมะละกอมาได้ อีกหกสิบบาท รวมเป็นเงินกี่บาทคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะนักเรียนรวมเป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะนักเรียนของคุณครูเก่งที่สุดเลยเอาต่อไปฟังอีกเพลงนะคะ มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทครูไปตลาด ไปซื้อแตงโมมา ซื้อไปห้าสิบบาทแล้วนะ ซื้อไปห้าสิบบาทแล้วนะคงเหลือเงินตรามีค่ากี่บาทคงเหลือเงินตรามีค่ากี่บาท อ่าคุณครูว่าเรามีเงินหนึ่งร้อยบาท ครูไปตลาดไปได้แตงโมมานะคะซื้อไปห้าสิบบาท คุณครูเหลือเงินกี่บาทคะ เก่งจริงๆเลยนะรู้สึกคุณครูอารมณ์คุณครูเหลือเงินห้าสิบบาทเห็นไหมคะการแก้โจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะเราก็มาดูตัวอย่างในการแก้โจทย์ปัญหา ที่ ผลบวกและตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน กันนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของโจทย์ปัญหาหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน นะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและก็โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมีอยู่แล้วในหนังสือเรียนนะคะนักเรียนสามารถดูประกอบได้เลย อ่านักเรียนช่วยคุณครู อ่านโจทย์ก่อนนะคะ อ่านะคะ โจทย์ปัญหาตัวอย่างที่หนึ่งนะคะมีอยู่ว่า พ่อค้ามีปลาหางนกยูง สองร้อยเจ็ดสิบแปดตัวนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก สามร้อยยี่สิบสองตัว นะคะ พ่อค้ามีปลานกยูงทั้งหมดกี่ตัว นักเรียนมาดูโจทย์นะคะ นะส่วนประกอบของโจทย์นะคะมันก็จะมี ทั้งที่โจทย์บอกและก็โจทย์ที่สิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนดูโจทย์แล้วเมื่อกี้บอกคุณครูหน่อยค่ะว่า โจทย์ถามอะไรเราคะ เก่งค่ะโจทย์ถามว่าพ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัวใช่ไหมคะนักเรียน และส่วนที่โจทย์บอกให้รู้แล้วคะนักเรียน โจทย์บอกอะไรให้เรารู้บ้างเอ่ย ค่ะนักเรียนโจทย์บอกให้เรารู้ก็คือพ่อค้ามีปลาหางนกยูงสองร้อยเจ็ดสิบแปดตัว ซื้อมาเพิ่มอีกสามร้อย ยี่สิบสองตัวเอ เราจะหาคำตอบได้ยังไงคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าพ่อค้ามีปลาหางนกยูงมากกว่า หรือน้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบแปดตัวคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนก็ต้องมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะเพราะเป็นไงคะเพราะเราซื้อมาเพิ่มอีกใช่ไหมคะเราก็ใช้วิธีการ บวกใช่ไหมคะนักเรียนค่ะเก่งมากเลยค่ะเราก็นำสองร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะมาบวกกับ สามร้อยยี่สิบสองนะคะซึ่งก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ได้ว่าสองร้อยเจ็ดสิบแปด บวกสามร้อยยี่สิบสอง เท่ากับจำนวนใดนะคะ นักเรียนก็คิดหาคำตอบจากชั่วโมงที่เราเรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนยังจำได้อยู่นะคะก็คือเราต้องเอาจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันใช่ไหมคะก็จะได้คำตอบเท่ากับ หกร้อย และนักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าคำตอบของนักเรียนหกร้อยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล นะคะเราก็มาดูนะคะว่า สองร้อยนะคะสองร้อย เจ็ดสิบแปด มีค่ามากกว่าสองร้อยใช่ไหมคะนักเรียน และสามร้อยยี่สิบสองมีค่ามากกว่าสามร้อยนะคะ สองร้อยบวกสามร้อย ต้องได้เท่ากับห้าร้อยแต่จำนวนของเรามีค่าสองร้อยเจ็ดสิบแปด บวกกับสามร้อยยี่สิบสอง คำตอบที่ได้ก็ต้องได้มากกว่าห้าร้อยใช่ไหมคะนักเรียน มันเราก็คิดแล้วนะคะสรุปว่าคำตอบของเราที่คิดมาหกร้อยนั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะนักเรียน อ่าต่อไปนะคะหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งอ่าต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่สองค่ะ นะคะ ลุง เลี้ยงอะไรเอ่ยอ่าลุงเลี้ยงไก่ แปดร้อยห้าสิบสี่ตัว ขายไปห้าร้อยยี่สิบหกตัว ลุงเหลือไก่กี่ตัวอ่านักเรียนมาดูทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน โจทย์ถามเราก็คือลุงเหลือไก่กี่ตัวเก่งมากค่ะและสิ่งที่โจทย์บอกให้เรารู้แล้วคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกให้รู้ก็คือลุงมีไก่ใช่ไหมคะเลี้ยงไก่แปดร้อยห้าสิบสี่ตัว แล้วก็ขายไป ห้าร้อยหกสิบ ยี่สิบหกตัวทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ เราจะใช้วิธีใดหาคำตอบดีเอ่ย นักเรียนก็มาดูว่าเมื่อลุงเขาเลี้ยงไก่ แปดร้อยห้าสิบสี่ตัว และขายไป ห้าร้อยยี่สิบหกตัว ลุงมีไก่มากกว่าหรือน้อยกว่า แปดร้อยห้าสิบสี่ตัวคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะนักเรียนตอบดังๆค่ะ น้อยกว่าเก่งมากเลยค่ะเพราะอะไรคะนักเรียนคะเพราะว่าเราขายไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็นักเรียนใช้วิธีไหนหาคำตอบคะวิธีลบค่ะใช่แล้วค่ะนักเรียนนักเรียนก็เอา เท่าไหร่คะเอา แปดร้อยห้าสิบสี่ใช่ไหมคะนักเรียนลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบ หกใช่ไหมคะแล้วก็มาเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็คิดหาคำตอบ ก็ใช้วิธีการเอาจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะก็จะได้คำตอบเป็น เท่าไหร่คะนักเรียน สามร้อยยี่สิบแปด และสามร้อยยี่สิบแปดนี้รู้ได้ยังไงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องเราต้องมาตรวจคำตอบใช่ไหมคะนักเรียน มาตรวจคำตอบยังจำได้ใช่ไหมคะวิธีการตรวจคำตอบจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนผ่านมาก็คือต้องเอาผลลบ มาบวกกับตัวลบ แล้วก็ต้องได้เท่ากับตัวตั้งใช่ไหมคะอ่าบวกตรวจคำตอบเสร็จเรียบร้อย เอาผลลบมาบวกกับตัวลบได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าเราตอบ สามร้อยยี่สิบแปดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนักเรียนเย้ นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนนะคะก็คงจะเข้าใจนะคะในเรื่องของ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถไปชมคลิปนะวิดีโอการสอนย้อนหลังได้นะคะซึ่งคุณครูก็จะแนบลิงก์เข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้มาดู ว่านักเรียนเข้าใจโจทย์ ปัญหาการบวกและการลบที่ครูอารมณ์สอนไปวันนี้มากน้อยแค่ไหนก็โดยการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะเล่มที่หนึ่ง นะคะ อ่าอย่าอย่าหยิบผิดอย่างนะคะนักเรียน เพราะว่าบางคนเอาหนังสือเรียนมาส่งคุณครู นะคะเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง นะคะและนักเรียนก็ไปทำหน้า เจ็ดสิบแปดกับหน้าเจ็ดสิบเก้านะคะนักเรียนหน้า หน้าเจ็ดสิบแปดนะคะนักเรียนจะมีอยู่สองข้อ ให้นักเรียนได้ทำนะคะ อ่ามีอยู่สองข้อ ก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียนต้องอ่านโจทย์และก็ทำความเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์เขาบอกอะไรมาให้เราบ้างโจทย์ก็ถามอะไรเราและนักเรียนก็ แปลงตีความจากโจทย์นะคะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็คิดหาคำตอบมีอยู่สองข้อนะคะนักเรียนขอนักเรียนทุกคนนะคะได้ตั้งใจแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นหน้าเจ็ดสิบแปดนะคะต่อไปในเรื่องของหน้าเจ็ดสิบเก้า นะคะหน้าเจ็ดสิบเก้ามันจะมีคำสั่งอยู่นะคะ คำสั่งจะมีอยู่สามคำสั่งก็คือให้นักเรียน วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามนะมีตัวอย่างอยู่แล้ว นะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก นะคะตัวอย่างก็มีอยู่ในหนังสือเรียนนะคะวงสิ่งที่โจทย์ถามขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกและนักเรียนก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คิดหาคำตอบนะคะและก็ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะมันก็จะมีอยู่สามข้อ ไม่มากไปนะนะคะนักเรียน โอเคนะคะ ครูอารมณ์นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนที่รักของคุณครูอารมณ์ทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งนะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็สามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ คุณครูอารมณ์รักและเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมก่อนออกจากบ้าน สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง อย่าไปอยู่ในที่แออัดนะคะนักเรียนแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ